ทำไมท่านพ่อทำแบบนี้ พี่จ๋า สุมามาน สุมามานไม่อยากแต่งงานกับเจเลชัย สุมามานไม่ได้รักเจเลชัย
เอางี้สุมามานถ้าสุมามานไม่ได้รับหนีเลยสุมามาน
แต่ถ้าทำแบบนั้น
หนีงานแต่งงานนี้
ท่านพ่อก็คงจะต้องเสียใจนะจ๊ะ
เอาหน้าไว้มีลูกมีเต้าค่อยมาเขาเข้ามาพ่อก็ได้
ก็ดีนะสุมามานไม่อยากได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญูแต่ถ้าหากการแต่งงานในครั้งนี้เปรียบเสมือนกับตกนรกแล้ว เอาไว้คราหน้ากลับมากราบบาทขอสมาท่านพ่อ
อยู่ทางนี้พี่จะบอกพ่อเอง
จดหมายฉบับนี้ ฉันฝากให้พี่ให้กับท่านพ่อด้วย ฝากดูแลท่านพ่อด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า
สุมามาตัดสินใจปรึกษาผู้เป็นพี่ใครจะหนีงานแต่งงาน
ดูแลท่านพ่อด้วยนะ
สุมาทน